สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ครับอยู่ช่อง Bank สาย Chill อีกครั้งนั่นเองนะครับ โดยตอนนี้นะเราก็มาอยู่กันที่สนามหลวงนะครับนี่นะครับสนามหลวงนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปเยี่ยมชมหรือว่าไปชม รางรถ กันนะครับ เป็นรางรถโบราณนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ในบริเวณนี้นะครับ หลายๆคนน่าจะทราบดีนะว่า มี รถรางให้บริการด้วยนะครับ รถรางนะสมัยก่อนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับ รถรางเนี้ยได้ถูกยกเลิกไปเลิกใช้งานไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ นะฮะ ก็ยังมีรางให้เหลืออยู่นะครับ ตอนแรกอ่ะ ผมก็นึกว่ารางไม่มีแล้วนะ นึกว่าไม่เหลือแล้วนะครับ แต่ ผมไปหาข้อมูลมานะว่าตอนนี้ รางเนี่ยยังมีเหลืออยู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นราง จุดสุดท้ายนะครับ ที่ยังมีเหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบันครับ จุดอื่นๆเนี่ยนะ คือถามว่ามันมีไหมยังมีนะครับ แต่ว่า โดน ยางมะตอยอ่ะ ปิดทับไปหมดแล้วนะครับ ก็คือโดนกลบทับไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนถามว่ารางอยู่ตรงไหนนะครับ รางเนี่ย ตอนที่ผมหาข้อมูลมานะก็จะอยู่ตรงด้านข้างเสาหลักเมืองนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็น อ่า เป็นอะไรเนี่ย ยี่ผมไม่ได้ดูนี่นะ ก็คืออยู่ด้านด้านในซอยของเสาหลักเมืองนะครับ เสาหลักเมืองนะฮะ ผมต้องดูก่อนนะว่าอยู่ตรงไหนนะ แต่เดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะครับว่ารางนะครับ ที่ยังเหลืออยู่เนี่ย เป็นแบบไหนนะฮะ อ๋อนี่ไง นี่นะครับ อันนี้เป็นรางที่ เป็นรางของสมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่สมัยอ่ารห้านะครับ อ๋อนี่นะนี่ยังมีเหลืออยู่นะครับ เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะฮะ สุดท้ายนะครับที่ เราเนี่ยยังสามารถชมได้นะครับ แต่อันนี้อาจจะเห็นได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่ามีรถจอดนะ ทางนู้นอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามีเป็นยางมะตอยนะยางมะตอยกลบไปแล้วนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นปูนเดิมนะครับ เลยทำให้เราเนี่ย ยังสามารถเห็น รางได้อยู่นะครับ นี่นะโห นี่เป็น นี่ครับ อันนี้คือเป็นรางดั้งเดิมนะครับ เนี่ย มีรถจอดอยู่ทำอะไร จะทำให้เรามองไม่เห็นทั้งหมดนี่นะ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าอันนี้มันคืออะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับคือ รางดั้งเดิมครับ เป็นรางของรถรางนะฮะ ตัวข้อมูลตรงนี้ที่ผมทราบอันนี้ก็คือรางเนี้ยสมัยก่อนอ่ะมีวิ่งทั้งหมด สิบเอ็ด สายนะครับ สิบเอ็ด สายนะ เนี่ย นี่นะ เนี่ย รางดั้งเดิม บรรยากาศก็อาจจะอึมครึมหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> ฝนตกนะครับ ฝนตกนะ เนี่ยมันเนี่ยราง รางทั้งหมดเลย ตรงนี้ตัด นั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่านี่คือเป็นรางดั้งเดิมนะครับ บางจุดนี้ก็เริ่มหายไปแล้ว แต่ว่าจุดเมื่อกี้นี่ยังชัดอยู่นะ เป็นจุดก็เหมือนกับเป็นจุดสับหลีกก็ได้นะฮะ เนี่ยยังมีอยู่นะ เดี๋ยวพาไปชมกันเรื่อยๆเลย ส่วนถ้าใครนะครับ อยากจะมา สามารถมาได้มาชมได้นะครับ กับตรง จุดอยู่ด้านข้าง ศาลหลักเมืองนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะขึ้นพิกัดไปให้นะ เผื่อใครแบบว่าอยากจะมาชมรางรถรางของสมัย รห้านะครับ นี่นะ และเห็นว่าเป็น รางที่ เปิดให้บริการแรกๆนะครับ ในสมัยนั้นเลยนะ เนี่ย ก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ เนี่ย รู้สึกว่าจะมีแค่ตรงซอยนี้ซอยเดียวนะครับ ซอยเดียวเลยนะ ยังถือว่าดีนะเนี่ยที่ว่าจะมีการ เก็บเอาไว้นะครับ ยังไม่ได้กลบนะ ถึงแม้ว่าด้านหน้าตรงนู้นจะกลบ ยางมะตอยไปแล้วนะครับ นี่นะเห็นไหม เนี่ย ยังดีนะเนี่ยที่ยังมีให้ชมอยู่ เมื่อก่อน ผมก็นึกว่านั่นไปแล้ว ยังดีนะที่ยังจะมีเหลืออยู่บ้าง สุดไปถึงไหนไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะสุดจนถึง คลองหลอดนะครับ คิดว่านะ ก็ตรงเนี้ยผมไม่เห็นละ ทางนี้เป็นอ่าคลองหลอดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่เห็นรางแล้วนะ เพราะว่าเนื่องจากมียางมะตอยเนี่ยนะครับ ปิดหมดแล้วนะ ไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะเท่ากับว่าตรงจุดเมื่อกี้เนี่ยเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่เราได้เห็นในส่วนของรางของรถรางนะ นี่นะครับ จะมาสุดที่ตรงนี้ นี่นะ สุดตรงนี้ นะครับ เนี่ย เป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมาชมรางตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย จุดสุดท้ายนะครับ เนี่ยสุดตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นยางมะตอยหมดแล้วไม่เห็นแล้วนะครับ โอเค พามาชมกันนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการวาร์ปหรือว่ากลับมาที่จุดเริ่มต้นหรือว่าตอนที่เดินเข้ามาเมื่อสักครู่แล้วแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับที่ รถที่จอดตรงนี้นะครับได้ทำการขยับออกไปพอดีนะครับเลยทำให้เราเนี่ยนะครับเห็น รางของรถรางได้ชัดขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เหมือนกับว่าเป็นจุดสับหลีกนะครับจุดสับหลีกนะเห็นชัดเจนนะครับเหมือนกับรถไฟปกติเลยนะรูปแบบรางเขาเนี่ยเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะก็คือตรงเนี้ย จะเป็นสถานีนะครับอันนี้จะเป็นจุดสับหลีกผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีเป็นอ่าเป็นป้ายหยุดรถนะครับจะเป็นลักษณะเป็นเป็นสามเหลี่ยม ไว้ผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับนี่นะ นี่นะครับ เป็นราง ของสมัยก่อนที่เขาใช้งานกันนะครับ นี่นะถ้าปัจจุบันยังมีใช้งานอยู่เราก็คงจะได้เห็นรถมาวิ่งนะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ย ยกเลิกหรือว่าหยุดวิ่งไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับใครที่ เคยใช้บริการในสมัยนั้นก็น่าจะทราบดีครับว่ารูปแบบเป็นไงบ้างนั่นเองนะฮะเนี่ยพอดีเลยนะ รถไม่มีจอดแล้วนะครับจากเมื่อกี้ที่ว่าจอดเยอะๆตอนนี้ไม่มีแล้วนะเลยทำให้เราเนี่ย เห็นแนวรถไฟเนี่ยแนวรางเนี่ยทั้งหมดเลยนะไม่ใช่รางรถไฟดิ รางรถรางนะครับนี่นะ ใครสนใจยังไงก็มาดูกันได้นะครับ กับตรงซอยนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้นะฮะ วันนี้ก็อาจจะให้ดูแบบแชร์ๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกนะฝนตกนะครับผมโอเคใครสนใจไงก็มารับชมรางนี้กันได้นะครับเป็นรางชุดสุดท้ายที่เราสามารถเห็นได้นะครับจุดอื่นๆเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับเพราะว่า เอ่อมีการถมในส่วนของยางมะตอยไปแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่ายังดีนะครับที่ยังมีการ เก็บไว้ให้รุ่นหลังได้ชมกันนะครับโอเคยังไงก็ พร้อมชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปละสวัสดีครับ